มีลูกค้าอยากได้ต้นพูนทรัพย์ที่แบบทรงตรงๆ แล้วก็มีกิ่งยื่นไว้สำหรับปลูกชิงช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมต้นนี้นะครับผมว่าจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะครับไปไปชมกัน ต้นนี้เลยครับ ตามที่ลูกค้าต้องการก็คือนะครับทรงตรงๆ ก็มีกิ่งยื่นสำหรับผูกชิงช้าก็จะมีกิ่งนี้เลยนะครับ มันก็จะมีอยู่กิ่งเดียวเลยแหละนะครับ กิ่งที่แบบใหญ่หน่อย แล้วก็พอที่จะรับน้ำหนักของชิงช้าได้นะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มากออกประมาณฟอร์มมินิมินิครับผมนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าสวยมากต้นหนึ่งนะครับ ทรงตรง มีกิ่งยื่นไว้สำหรับผูกชิงช้าครับผมสำหรับต้นนี้ไม่รู้จะถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมนะครับทรงต้นตรงๆ แล้วก็มีกิ่งไว้สำหรับผูกชิงช้านะครับผมใครสนใจต้นนี้นะครับผมก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้ที่สวนแม่แหวนการ์เด้นนะครับผมยินดีบริการเลยครับผมหรือใครจะมาชมต้นจริงก็อยู่ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผม